โอเคมาก็ เอ่อคุณชื่ออะไรครับ
แจ็คสเปโร่โดนัลโดคิกซี่ นะ
เอาละแล้วคุณเป็นใครครับ
ก็เป็นคน
เออแล้วคุณเป็นโจรสลัดยศไหนครับ
อะไรนะ
แล้วมึงเป็นโจรสลัดยศไหนครับ
ยศสูงสุดเป็นยศแบบทะเลนะแม่น้ำมูล แม่น้ำมูลมันจะมีอยู่สองฝั่งจะมีฝั่งที่มันมีคนแล้วก็มีฝั่งที่มีปีศาจ ซึ่ง มันอันตรายมากเลย <laughs>
อืม
ซึ่งมันมีโจรสลัดแค่คนเดียวลูกเรือผมก็มีมากมายแต่ผมมีอยู่คนเดียวนะ
เหรอ
ครับแต่ลูกเรืออะไรก็มีมากมายแต่ทั้งหมดทั้งเรือผมก็อยู่คนเดียวนะโอเค เข้าใจกันใช่ไหม
ตกลงเรือมึงมีกี่คนครับ
ก็มีมากมายเลยผมอยู่คนเดียว
มึงเมาสาไหมครับ
มอซาคืออะไรครับ
<laughs> เออเคย ตอนลงเรือนี่เคยตีหลีไหมครับ
อ๋อผมเคยแล้ว
เออเออ
เคยแล้ว
ใครมาวะเนี่ย เอาละแล้วการเป็นอยู่การกินนี่เป็นยังไงครับ
ก็จับปลากินนะผมจับปลาหมึกปลาแมกกาลาดอน จับปลาหมึกแมกกาลาดอนกินนะ แล้วก็อะไรนะไอ้คาเคนนะคาเคนปลาไหลไฟฟ้าแบบกินสดๆเลยแบบซาซิมิลาบลาบปลาหมึกลาบแมกกาลาดอนหูหมา เอ่อหูฉลามอีกหลายอย่าง